สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แม่ฟ้าน้องรดานะคะ วันนี้คุณแม่จะมาเล่าให้ฟังว่า รดาเป็นโรคอะไรนะคะ แล้วทำไมเป็นอย่างนี้ทำไมเป็นน่ารักแบบนี้ ทำไมรดาน่ารักแบบนี้ รดามีความผิดปกติตั้งแต่อยู่ในท้องค่ะ คุณแม่ท้อง 6 เดือน อัลตราซาวด์ทุกอย่างความผิดปกติความสมบูรณ์ของทารกในครรภ์ปกติเลยค่ะ วัดรอบหัว วัดแขน วัดขา แต่ปรากฏว่าเส้นรอบหัวเขาไม่โตตามอายุครรภ์ อายุครรภ์ 6 เดือน แต่ว่าวัดรอบหัวเขาได้แค่ 5 เดือน คุณหมอก็แบบตรวจ ซ้ำแล้วซ้ำอีกหลายๆหมอ ก็ลงความเห็นว่าให้ยุติการตั้งครรภ์ตั้งแต่อายุครรภ์ได้ 6 เดือน แต่แม่เลือกที่จะเก็บรดาไว้ จะเป็นยังไงก็คือ ให้เขาตัดสินใจเองจะอยู่หรือจะไป ให้เขาอยู่ในขณะที่พ่อแม่ยังได้ทำกุศลให้เขา แล้วก็ทำกุศลกันมาเรื่อยๆ จนรดาตอนนี้สู้มา6 ปี 7 ปีกว่าแล้วค่ะ ตอนนี้รดา7 ขวบกว่าแล้ว ใช่ไหมคะ ขวบกว่าแล้ว พัฒนาการของน้องยังเหมือนเบบีอยู่ค่ะ ยังนั่งเองไม่ได้ คอไม่แข็ง ทรงตัวเองไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้ คือนอนได้อย่างเดียว สื่อสารได้ด้วยทางสายตา เราก็เลยจะพยายามทำให้รดามีความสุขในทุกๆวันที่เขายังอยู่กับเรา เราไม่รู้ว่าเขาหรือเราจะไปก่อน เราก็เลยพยายามที่จะทำให้เขามีเสียงหัวเราะในทุกๆวัน ขอบคุณค่ะ